สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 20 พฤษภาคม ปี 67 นะครับ วันนี้ก็จะมาวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้ FC ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนาตำลาวที่หลายคนเรียกกัน ก็วันนี้วันจันทร์นะครับเนาะ มีทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะครับ ถ้ามีลาวต่อด้วยที่แนวทางของพี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดีให้มาแล้วครับเนาะ มา 2 วันแล้วครับเนาะ แต่ยังไม่ได้ลง ติดธุระนะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์ก็ติดธุระ ไม่ว่างนะครับ FC ใจดีก็ให้มาแล้วเหมือนกันนะครับเนาะ ไม่มีเวลาลง ก็วันนี้มีเวลาจัดฮานอยไปก่อนนะครับเนาะ รัฐบาลไทยเหลืออีกหลายวันนะครับ อีกหลายวัน ลอตเตอรี่ก็ยังไม่ทันลงแผงนะครับเนาะ หรือว่าลงแล้วก็ไม่รู้นะครับเนาะ แต่ว่าทางบ่าวสารคามยังไม่เห็นนะครับเนาะ เย็นๆ น่าจะมีนะครับเนาะ เย็นๆ เอาลาวพัฒนาไปก่อนนะครับเนาะ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบค่อยจัดนะครับเนาะ ไม่ชอบก็ข้ามไป ก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม หรือดูๆ ไปก่อนก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าไม่เข้ามาหลายวันนะครับเนาะ หลายวัน หลบไปหลบมานะครับเนาะ จับทางไม่ได้ เข้าแต่เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เข้าแต่เลขเด่นเลขวิ่ง เราไม่วิ่ง เดี๋ยวปัญหามันก็เลยไม่ได้ตังค์นะครับเนาะ เราไม่ได้วิ่ง หรือถ้าใครรูดก็จะได้นะครับเนาะ แต่เราไม่รูดนะครับเนาะ เราเจาะอย่างเดียวเลย ถ้าใครรูดได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับเนาะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับเนาะ เลข 6 ตัว ผลนะครับ ผลออกมาคือ 48 87 17 นะครับ 48 87 17 สองตัวล่างก็ 87 สามตัวบนก็ เอ้ย สองตัวบนก็ 17 นะครับ 7 บน 7 ล่างเลยนะครับเนาะ แน่นอนมากเลย สามตัวบนก็ 717 นะครับ เป็นเลขหามนะครับเนาะ เหมือนรัฐบาลไทยเราเลย 0 บน 0 ล่างประมาณนี้ครับเนาะ 87 17 แนวทางบ่าวสารคาม ให้วิ่งให้เด่น 6 เด่น 7 นะครับ หรือวิ่ง 6 วิ่ง 7 แล้วแต่จะเรียกนะครับเนาะ ก็ 7 มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่เสียดายประกบคู่ไม่เข้านะครับเนาะ เสียดายอย่างแรงเลย ของเขาเป็น 87 17 บ่าวสารคามจับคู่ให้ 72 นะ 27 นะครับ ไม่มี 71 เกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ 87 แล้วก็ไม่มีนะครับ เสียดายมาก เลขเด่นมาทั้งบนทั้งล่าง จับคู่ไม่เข้าสักอันนะ เสียดายนะครับเนาะ เสียดาย ดูจับทางไม่ได้นะครับเนาะ แต่ถ้าใครรูดน่าจะได้ หรือใครวิ่ง แต่บ่าวสารคามเจาะอย่างเดียวนะครับเนาะ ทุนไม่เยอะ เจาะอย่างเดียว ก็ วันนี้ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ใครชอบค่อยจัดนะครับเนาะ ใครไม่ชอบก็ข้าม ก็ชมเพื่อความบันเทิง ข้ามๆ ไปก่อนก็ได้ครับเนาะ หรือดูไปก่อน เพราะมันหลุดหลายวันนะครับเนาะ หลุดหลายวันแล้ว รอมันกลับมาก่อนค่อยลงทุนก็ได้นะครับเนาะ เอาที่สะดวกนะครับ เอาที่สะดวก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ไม่ชอบก็ข้ามไป ก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ วันนี้เด่น 1 เด่น 2 นะครับเนาะ ใครสะดวกจดไว้นะครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม จะจับทางได้ไหม เด่น 1 เด่น 2 นะครับ ใครสะดวกจดไว้นะครับเนาะ ถ้าอย่างที่บอกนะว่าถ้าใครจดไม่ทันก็อย่างที่เคยบอก ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปนะครับ ก็จดได้เลย สำหรับคนสะดวกจด สะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ เด่น 1 เด่น 2 นะครับ จับคู่ 10 17 18 19 ดูที่เขาจะหลบเราอีกไหม น่าเสียดายมาก งวดที่แล้ว เด่นมาทั้งบนทั้งล่าง จับคู่คู่เดียวก็ยังไม่โดนนะครับเนาะ ไม่มีโชคเอาซะจริงๆ 10 17 18 19 นะครับ 20 27 28 29 นะครับ 17 จะกลับมาออกไปไหม เอามาดักไว้นะครับเนาะ 17 งวดที่แล้วเอามาดักไว้ซิ ทวนอีกครั้งนะครับ ลาวพัฒนาเด่น 1 เด่น 2 จับคู่ 10 17 18 19 20 27 28 29 นะครับ 8 คู่ 8 คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 18 19 29 นะครับ 18 19 29 3 คู่ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว ก็มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ มี 018 019 129 128 นะครับ ชุด 3 ตัวมี 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 118 นะครับ แล้วก็ 019 129 นะครับ 3 ชุดนะครับเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับเนาะ ดูสิวันนี้จะเป็นยังไง เข้าแต่เลขเด่นมาแต่จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ วันนี้จะเป็นไง เลขเด่นจะเข้าไหม ไม่ใช่ให้ 1 ให้ 2 มา พี่เขาไปออก 3 ซะละ หลัก 3 ซะละ ไม่ไหวนะ ออกหลัก 3 ประมาณนี้นะครับเนาะ ที่เขาจะหลบอีกได้แค่นั้นแค่ไหน ดูซิวันนี้จะจับทางได้ไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครงบน้อยอย่างที่เคยบอกนะครับเนาะ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ วันละ 3 คู่ ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ เมื่อวานฮานอยฟลุกไปได้เข้าตัวเน้นไป วันนี้ลาวเขาจะอายเขาไหม จะน้อยหน้าไหม ก็ห้ามอายน้อยหน้าฮานอยนะ เข้าตัวเน้นเหมือนกันเลย พลาดมาหลายงวดนะครับเนาะ วันนี้ต้องจับให้อยู่นะครับเนาะ จับให้อยู่ ดักทางให้อยู่นะครับ ลุ้นอย่างเดียวนะครับ ว่าห้ามเบิ้ลอย่างเดียวนะครับ พี่เขาจ้องแต่จะเบิ้ลอย่างเดียวแล้วห้ามเบิ้ลนะครับ ห้ามเบิ้ลเด็ดขาด ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับ ลาวพัฒนา ยิ่งเบิ้ลยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับเนาะ ยิ่งเบิ้ล รู้ว่าเราไม่ชอบของแสลงนะครับเนาะ ที่เขาคอยจะไปอย่างเดียวเลย รู้ว่าเราไม่ชอบก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็คนงบน้อยนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับเนาะ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ งบน้อยจัดไป หรือถ้าไม่มีตัวชอบนะครับเนาะ หรือว่าถ้าไม่ชอบที่ผมเน้นให้นะครับ 18 19 29 ก็เลือกเอาได้เลยนะครับเนาะ คู่ที่เหลือ 10 20 17 28 อะไรประมาณนี้ เลือกเอาได้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบมันที่ผมเน้นให้นะ ข้ามไปเลย รอวันต่อไปก็ได้นะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบสักคู่ก็ข้ามไป รอวันพุธนะครับ เผื่อมีตัวถูกตาถูกใจนะครับ ค่อยลุยนะครับเนาะ หรือถ้าอดใจไม่ไหวก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้ จัดไปพอได้ลุ้นกับเขานะครับ ถ้าไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับ คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ลุ้นก็ลุ้นไม่มันนะครับ ลุ้นปากเปล่า คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ต้องเลือดฉุบฉิดนิดนึง ประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ฝากไว้แค่นี้ มีเวลาต่อในคลิปของพี่ชายพี่ใจดีนะครับเนาะ รัฐบาลไทย เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ